อดีตเมียพระเอกดังขับรถไปร้องไห้ไปยืนตากฝนเกิดอะไรขึ้น ออกมาเคลื่อนไหวทีไรก็ถูกจับตามองเสมอสำหรับ กุ้งพลอยกนิษฐรินหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาของพระเอกดังยุค เก้าสิบ ล่าสุดนั้นออกมาเปิดคลิปตนเองที่กำลังขับรถไปร้องไห้ไปแถมยังไปยืนตากฝนอีกทำเหล่าคอมเมนต์ต่างเป็นห่วงอย่างมาเลขทีเดียวพร้อมตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น นอกจากคลิปวิดีโอที่ทำให้แฟนๆใน TikTok ของกุ้งพลอย จะเข้ามาตั้งคำถามเรื่องนี้แล้วที่ทำหลายคนสงสัยขึ้นไปอีกคือแฮชแท็กที่เธอได้โพสต์พร้อมไปด้วยว่า ไม่สนับสนุนการทารุณทรมานจิตใจทุกกรณี ซึ่งคลิปวิดีโอนั้นมีเสียงพากย์ว่า ชีวิตส่วนตัวจะเป็นอะไรช่างมัน สำคัญที่หัวใจชีวิตเราพังหมดหวังอย่างไรก็ช่างมัน ทำความดีเป็นคนดีไปจนถึงวันตายนั่นแหละ